ในวิดีโอก่อนในรายการ Game History เราได้พูดถึง Call of Duty กันไปแล้ว มาในวิดีโอนี้เราจะไปทำความรู้จัก เอฟ พี เอส Shooting คู่แข่งอีกฟากหนึ่งของ Call of Duty ที่คอนเซปต์เนี่ยคือเกม Multiplayer ขนาดใหญ่ ที่จะพาทุกคนไปยิงถล่มภูเขาเผากระท่อมกันในแผนที่ที่มีผู้คนอยู่มากมาย ใช่แล้วครับ Battlefield นั่นเอง วันนี้เราจะไปดูกันว่าเกม Battlefield มีให้เล่นกันแล้วกี่ภาค และแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Game History Battlefield Battlefield หนึ่งเก้าสี่สอง เกมแรกของซีรีส์ Battlefield วางจำหน่ายในปี สองพันสอง ให้กับ พี ซี เท่านั้น พัฒนาโดย Digital Illusion Creative Entertainment หรือ DICE ที่เรารู้จักกัน และจัดจำหน่ายโดย อี เอ Game โดยรูปแบบของเกมนั้นจะอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สอง ที่จะให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทหารของฝั่งอักษะหรือสัมพันธมิตร ลงไปทำการต่อสู้ในสงครามขนาดใหญ่ที่มีผู้คนอยู่ในนั้นมากมาย ผ่าน Engine Refractor หนึ่งโดยเราจะสามารถเลือกคลาสต่างๆได้ถึง ห้า คลาส นั่นก็คือ Scout Assault Anti-Tank Medic และ Engineer และผู้เล่นยังสามารถขับรถถัง เครื่องบิน ยิงปะทะกันได้อีกด้วย โดยสามารถเล่นได้ทั้งแบบ Single Player และ Multiplayer โดย Single Player จะเป็นการเล่นกับ เอ ไอ ภายในเกม ทั้งฝ่ายศัตรูและเพื่อนร่วมทีม โดยเกม Battlefield หนึ่งเก้าสี่สอง มี ดี แอล ซี ออกมาภายหลังอีก สอง ตัว ที่มาเพิ่มแผนที่ ปืน และยุทโธปกรณ์ต่างๆ คือ Battlefield หนึ่งเก้าสี่สอง The Road to Rome และ Battlefield หนึ่งเก้าสี่สอง Secret Weapon of World War Two Battlefield เวียดนาม เกมภาคที่สองของซีรีส์ Battlefield ที่ยังคงรูปแบบการเล่นแบบเดิมเอาไว้แบบ Battlefield หนึ่งเก้าสี่สอง แต่จะเป็นการเปลี่ยนยุคสมัยหรือธีมหลักของเกมให้อยู่ในช่วงของสงครามเวียดนาม ที่ทำให้เราได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้นกว่ายุคสงครามโลก อย่างเฮลิคอปเตอร์ ปืน เอ็ม สิบหก เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเกมยิงที่ทุกคนรู้จักกัน พัฒนาโดยทีมงาน DICE Canada ในปี สองพันสี่ โดยใช้ Engine Refractor หนึ่ง ตัวเดิมที่ใช้กับ Battlefield หนึ่งเก้าสี่สอง โดยเราสามารถเข้าไปเล่นเป็นฝั่งอเมริกันหรือฝั่งเวียดนามก็ได้ โดยจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต่างกัน ภาคนี้มีคลาสเล่นแค่เพียง สี่ คลาส คือ Assault Engineer Heavy Assault และ Scout ภาคนี้ไม่มี ดี แอล ซี ปล่อยออกมาทีหลัง แต่จะมี mod จาก DICE เองที่ปล่อยออกมาในชื่อว่า Battlefield Vietnam Redux หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Battlefield Vietnam World War ทู Mod ที่นำแผนที่อาวุธยุทโธปกรณ์จากภาค หนึ่งเก้าสี่สอง กลับมาให้เล่นกัน
How are you, G I. Joe?
Battlefield ทู ตัวเกมนั้นมีมา สอง ภาคแล้วแต่ยังไม่ใช้ชื่อ Battlefield หรือ Battlefield หนึ่ง อี เอ Game ก็ปล่อยเกมที่ชื่อว่า Battlefield ทู ออกมาเฉยเลย ตัวเกมปล่อยออกมาในปี สองพันห้า ให้กับเครื่อง พี ซี เท่านั้น โดยทีมงาน DICE และ DICE New York ได้ขุดขุมพลัง Engine ของ Refractor ทู ที่พัฒนามาจาก สอง ภาคที่แล้ว และเปลี่ยนธีมให้กลายเป็นสงครามยุคปัจจุบัน ที่เน้นไปที่สมรภูมิสงครามที่ตะวันออกกลาง และสงครามที่ประเทศจีน ที่ฝั่งสหรัฐจะเป็นคู่ต่อสู้กับสองสมรภูมิเลย โดยภาคนี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติเกมมัลติเพลเยอร์ขนาดใหญ่เกมหนึ่งเลย ด้วยภาพที่สมจริง เสียง และองค์ประกอบต่างๆ ที่สร้างความว้าวให้กับผู้เล่นอย่างมากในสมัยนั้น จนได้รับการขนานนามว่าเป็น Battlefield ภาคที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ โดยภาคนี้ก็ยังสามารถเล่น Single Player กับ เอ ไอ ได้เหมือนภาคก่อนๆหน้านี้ โดยมี ดี แอล ซี ภายหลังออกมาถึง สาม ตัวด้วยกัน ซึ่งเป็นการเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์ ฝั่งของทหาร ยานเกราะ และยุทโธปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงแผนที่ด้วย ดังนี้ Battlefield ทู Special Forces Battlefield ทู Euro Force และ Battlefield ทู Armor Fury Battlefield ทู Modern Combat พัฒนาโดย DICE ที่จะลงให้กับเครื่องคอนโซลเท่านั้น คือ PlayStation ทู และ Xbox ในปี สองพันห้า และถือเป็นเกม Battlefield ภาคแรกที่มีระบบเนื้อเรื่องเพิ่มเข้ามา โดยระบบการเล่นก็จะคล้ายๆกับ Battlefield ทู คือสามารถเลือกคลาสต่างๆได้ หรือขับรถถังได้ แต่จะสามารถสับเปลี่ยนคลาสได้ตลอดเวลา โดยการเปลี่ยนไปบังคับตัวละครที่อยู่แถวนั้น จะกล่าวได้ว่าไม่มีตัวละครหลักให้เราบังคับนั่นเอง เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย ในภาคนี้ใช้ Engine ที่ชื่อว่า RenderWare ในการพัฒนา ซึ่งเป็น Engine เดียวกับที่ใช้พัฒนาเกม Grand Theft Auto Liberty City Stories และ Grand Theft Auto Vice City Stories Battlefield สองพันสี่สิบสอง หลังจากประสบความสำเร็จจาก Battlefield ทู ไปแล้ว ปีต่อมา DICE ก็ได้ปล่อยภาคใหม่ออกมาในชื่อ Battlefield สองพันสี่ สี่สิบสอง ที่ใช้ธีมของสงครามในโลกอนาคต ตัวเกมวางขายในปี สองพันหก โดยใช้ Engine เดียวกันกับ Battlefield สอง นั่นก็คือ Refractor ทู โดยเกมจะเซตอยู่ในยุคอนาคตที่ยุคน้ำแข็งปกคลุมทั่วทั้งโลก โดยฝั่ง พี เอ ซี หรือ Pan Asian Coalition และ อี ยู European Union เกิดความขัดแย้งกันและต่อสู้กันเพื่อแย่งชิง Habitable Land หรือสถานที่ที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย โดยปล่อยให้เล่นเฉพาะ พี ซี เท่านั้น โดยมีคลาสให้เล่นถึง สี่ คลาส นั่นก็คือ Assault Engineer Recon และ Support และมี ดี แอล ซี ออกมาภายหลังหนึ่งตัวคือ Battlefield สองพันสี่สิบสอง Northern Strike Battlefield Bad Company สองปีต่อมาในปี สองพันแปด ทีม DICE ได้นำเกม Battlefield ภาคใหม่ออกมาให้เล่นกัน เฉพาะเครื่องคอนโซลเท่านั้นอย่าง PlayStation ทรี และ Xbox ทรีหกศูนย์ พร้อมกับ Engine ใหม่เอี่ยมอ่องอย่าง Frostbite หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งเป็น Engine ที่ทาง DICE พัฒนาขึ้นมาเอง อันมีจุดเด่นของ Engine คือการทำลายล้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้อย่างลื่นไหล ที่ถือเป็นมิติใหม่ของเกมในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ โดยในภาคนี้มีทั้งการเล่นแบบ Single Player และ Multiplayer โดยในส่วนของ Single Player ก็มาพร้อมกับเนื้อเรื่องแบบเต็มรูปแบบ โดยที่เราจะได้รับบทเป็น Preston Marlowe ที่เพิ่งได้รับการย้ายมาทำงานในกองทัพสหรัฐในหน่วย B ที่รู้จักกันในชื่อของ Bad Company โดยเข้าร่วมกับทีมสมาชิกอีก สาม คนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ร่วมกันต่อสู้กับกองทัพรัสเซียในสมรภูมิยุโรปตะวันออก ส่วนในระบบ Multiplayer ด้วยความที่ยังเป็น Engine ใหม่และลงให้กับคอนโซลเท่านั้น ทำให้ระบบ Multiplayer รองรับผู้เล่นต่อห้องได้เพียง ยี่สิบสี่ คนเท่านั้น แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือการที่ให้ผู้เล่นสามารถพังทลายสิ่งก่อสร้างต่างๆในเกม ตามที่กล่าวไปข้างต้นนั่นเอง โดยคลาสที่ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้ก็จะมีทั้งหมด ห้า คลาส Assault Demolition Recon Specialist และ Support Battlefield Heroes พัฒนาโดย DICE ร่วมกับ Easy Studios โดยกลับไปใช้ Engine Refractor ทู โดยเปิดให้เล่นแบบ Free to Play ในปี สองพันเก้า บน พี ซี เท่านั้น และธีมการเล่นของผู้เล่นก็จะให้ระบบคล้ายคลึงกับรูปแบบการ์ตูนแอนิเมชัน โดยเซตเรื่องราวให้อยู่ในสงคราม Royal National Army Conflict ที่เป็นการล้อเลียนสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเป็นการทำสงครามระหว่างฝั่ง Royal และ National ซึ่งฝั่ง Royal ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากฝั่งอังกฤษและอเมริกา ส่วนฝั่ง National ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนาซีเยอรมันนั่นเอง โดยที่ต่างออกไปจากเกม Battlefield อื่นๆเลยก็คือ เกมนี้จะควบคุมตัวละครด้วยมุมมองบุคคลที่ สาม หรือ Third Person View ในส่วนของ gameplay นั้นมีคลาสสำหรับผู้เล่นอยู่ สาม คลาส ก็คือ Commando Gunner และ Soldier โดยผู้เล่นสามารถแต่งตัวละครของตัวเองได้ตั้งแต่หัวจรดเท้า อยากเท่ๆหล่อๆแบบไหนก็ทำได้เลย แต่ที่น่าเสียดายที่ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เกมได้ปิดบริการไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า Battlefield Bad Company ทู สอง ปีหลังจากการโชว์ขุมพลัง Engine Frostbite หนึ่งจุดศูนย์ ไปแล้ว มาในปี สองพันสิบ ทาง DICE ก็ได้อัปเกรด Engine เป็น Frostbite หนึ่งจุดห้า ในเกม Battlefield Bad Company ทู ที่มาในคราวนี้ประกาศลงให้กับ พี ซี PlayStation ทรี Xbox ทรีซิกตี้ ได้เล่นกันด้วย มาพร้อมกับ Single Player และ Multiplayer เช่นเดียวกับภาคก่อนหน้านี้ในด้านเนื้อเรื่องก็ยังคงได้รับบทเป็น Preston Marlowe คนเดิม ที่ยังคงสิงสถิตกับหน่วย Bad Company ของเขา และระบบ Multiplayer ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการเล่นบน พี ซี และแน่นอนกับขุมพลัง Frostbite หนึ่งจุดห้า ทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเกม Battlefield ยุค Frostbite ที่ดีที่สุดก็ว่าได้ มาพร้อมกับ สี่ คลาสให้ได้เลือกเล่นกันก็คือ Assault Engineer Medic และ Recon และยังออก ดี แอล ซี เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือ Battlefield Bad Company ทู เวียดนาม ที่จะพาผู้เล่นไปตะลุยสงครามเวียดนามใน Engine Frostbite หนึ่งจุดห้า กระนั้นจะมีแต่โหมด Multiplayer เท่านั้น Battlefield หนึ่งเก้าสี่สาม เป็นภาคที่แถมมากับ Battlefield Bad Company ทู สำหรับคนที่สั่งซื้อเกมในเวอร์ชัน Ultimate Edition บนคอนโซลเท่านั้น โดยจะเป็นเกม Multiplayer เท่านั้นที่เซตอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ในสมรภูมิแปซิฟิกระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นเท่านั้น โดยในเวลาต่อมาก็ได้รับการยืนยันว่าจะพัฒนาลงให้กับ พี ซี แต่ก็ถูกยกเลิกไป เพราะกำลังพัฒนา Battlefield ภาคใหม่ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่กว่าอยู่ Battlefield Online เป็นเกมออนไลน์ที่พัฒนาโดย Neowiz Games ทีมพัฒนาจากเกาหลีใต้โดยตรง โดยการนำ Battlefield ทู ของ DICE มารีเมคใหม่ขึ้นมาในปี สองพันสิบ โดยใช้ Engine Refractor ทู มันก็ มันก็ Engine เดิมนี่หว่า โดยจุดเด่นของภาคนี้ที่เขาเคลมมา คือรองรับผู้เล่นกว่าร้อยคนเลยทีเดียวเชียว แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมปิดตัวลงในปี สองพันสิบสาม Battlefield Play for Free จะพูดยังไงดีอะมันก็ อืม มันก็ Battlefield ทู Remake เหมือนเกมก่อนหน้านี้เลยครับ แต่เพียงแค่ทาง DICE ได้ทำการพัฒนาภาคนี้ออกมาเปิดฟรีให้ผู้เล่นทุกคนได้เล่นกัน ด้วยขุมพลังของ Engine Refractor ทู ก็เหมือนเดิมนี่ Battlefield Play for Free เปิดให้เล่นในปี สองพันสิบเอ็ด และก็แน่นอนครับปิดไปแล้วในปี สองพันสิบห้า เพราะผู้เล่นให้ความสนใจจาก mod ของ Battlefield ทู อย่าง เอ ไอ เอ็กซ์ และ Project Reality มากกว่า นี่สิครับที่เรียกว่ารีเมคของจริง ไม่ใช่เอาของเดิมมาหากิน อี เอ ก็คือ อี เอ เนาะ Battlefield ทรี โปรเจกต์ใหญ่จาก อี เอ Games ที่รวมทีมพัฒนามากมายทำเกมนี้ร่วมกัน ผู้นำก็คือ DICE เจ้าเก่า และได้มีทีมอื่นๆเข้าร่วมด้วยอย่าง อี เอ Black Box Criterion Games Visceral Games อี เอ Tiburon และ Danger Close Games ด้วยขุมกำลัง Engine อย่าง Frostbite ทู ที่ยกระดับมาจาก Frostbite หนึ่งจุดห้า จากภาค Bad Company ทู ขึ้นมาอีกหลายขุม สร้างเสียงฮือฮาจากผู้เล่นได้อย่างมากในปี สองพันสิบเอ็ด โดยลงให้กับทั้งคอนโซลและ พี ซี โดย Engine นี้ได้รับการโชว์ระบบการทำลายล้างสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ จากเดิมทีที่เป็นแค่บ้านหลังเล็กเท่านั้นที่จะสามารถทำลายได้ใน Bad Company ทู มาใน Battlefield ทรี เราสามารถทำลายตึกลงทั้งตึกเลยก็ว่าได้ โดยจะเซตอยู่ในสงครามตะวันออกกลางซะเป็นส่วนใหญ่แบบ Battlefield ทู เคยทำ โดย Battlefield ทรี มีทั้งระบบ Single Player เนื้อเรื่องสุดเข้มข้น โหมด Co-op ที่ให้เราร่วมเล่นกับเพื่อน และแน่นอน Multiplayer สุดระห่ำที่จะทำให้คุณอะดรีนาลีนสูบฉีดไปกับสงครามขนาดใหญ่และผู้เล่นกว่า หกสิบสี่ คน ในส่วนของระบบคลาสก็จะมีทั้งหมด สี่ คลาส คือ Assault Engineer Support และ Recon และปล่อย ดี แอล ซี ภายหลังมาถึง ห้า ตัวด้วยกัน ที่เป็นการเพิ่มแผนที่อาวุธยุทโธปกรณ์ และอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาได้แก่ Battlefield ทรี Back to Karkand Battlefield ทรี Close Quarters Battlefield ทรี Armor Kill Battlefield ทรี Aftermath Battlefield ทรี Endgame Battlefield โฟร์ สองปีต่อมาในปี สองพันสิบสาม DICE ก็ได้พัฒนาภาคใหม่ออกมาในชื่อของ Battlefield โฟร์ ร่วมกับทีมงาน DICE แอล เอ Visceral Game และ BioWare ด้วยขุมกำลัง Engine Frostbite ทรี ที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น ลงให้กับเครื่องคอนโซลยุคใหม่ ในตอนนั้นอย่าง PlayStation โฟร์ และ Xbox One ด้วย โดยภาคนี้จะเปลี่ยนธีมจากสงครามตะวันออกกลางมาเป็นสงครามที่หลากหลายยิ่งขึ้น มีการสู้รบทั้งรัสเซีย จีน และอเมริกา บาง map นั้นก็เป็นการต่อสู้ในเมืองที่มีแต่ตึกระฟ้า หรือบาง map ที่เป็นทะเลทรายโล่งๆแบบ Battlefield ทรี ก็มี กระนั้นกลับได้รับเสียงวิจารณ์พอสมควรว่าระบบไม่ค่อยแตกต่างจาก Battlefield ทรี มากนัก เหมือนกับเป็นการเอา Battlefield ทรี มารีเมค จากนั้นเพิ่ม map เพิ่มปืน โดยภาคนี้จะมีทั้งระบบ Single Player และ Multiplayer เหมือนเดิม แต่ตัดระบบ Co-op จากภาค สาม ออกไปซะงั้น ด้วยความที่เป็น Engine ใหม่ภาพสวยกว่า เป็นภาคใหม่ไม่ลอยแพยังไงคนก็ต้องเลือกภาคใหม่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม และยังปล่อย ดี แอล ซี มาถึง เก้า ตัว ซึ่งแพ็กเกจส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่ม map เพิ่มอาวุธปืนเหมือนเดิม ประกอบไปด้วย Battlefield โฟร์ China Rising Battlefield โฟร์ Second Assault Battlefield โฟร์ Naval Strike Battlefield โฟร์ Dragon's Teeth Battlefield โฟร์ Final Stand Battlefield โฟร์ Weapons Crate Battlefield โฟร์ Night Operations Battlefield โฟร์ Community Operation และ Battlefield โฟร์ Legacy Operations Battlefield Hardline ชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงครับ หลังจากที่ปี สองพันสิบสี่ อี เอ ตัดสินใจให้ Visceral Game เป็นคนทำเกมซีรีส์ Battlefield ภาคใหม่ โดยได้ DICE มาช่วยเหลือในขุมกำลังของ Frostbite ทรี เช่นเดียวกับใน Battlefield โฟร์ เกิดเป็นผลงานที่ชื่อว่า Hardline โดยเปลี่ยนธีมเป็นตำรวจจับผู้ร้าย แป๊บหนึ่งครับ ไม่ไม่ผิดหรอกครับ ตำรวจจับผู้ร้ายครับ และคุณคิดดูครับว่าเกม Battlefield ที่เป็นเกม Multiplayer สงครามขนาดใหญ่ กลายมาเป็นเกมตำรวจจับผู้ร้ายที่คงรูปแบบการเล่นแบบ Battlefield ไว้ มันก็คงแปลกใหม่ดีใช่ไหมครับ อาจจะเป็นการเปิดมิติใหม่ของวงการเกมไปเลยก็ได้ แต่ตอนนี้ครับ โล่งครับ เรียกได้ว่าคนกลับไปเล่น Battlefield โฟร์ ไม่ก็ Battlefield ทรี ยังเยอะกว่าด้วยซ้ำในตอนนั้น ในส่วนของคุณงามความดีภาคนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง ที่เล่าเรื่องราวในวงการตำรวจที่มีการหักหลังลับลมคมในในองค์กร หากมองข้ามทุกอย่างก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร ส่วนใน Multiplayer ก็ร้างไปแล้วครับ และยังมี ดี แอล ซี ออกมาถึง ห้า ตัวด้วยกัน Battlefield Hardline Criminal Activity Battlefield Hardline Robbery Battlefield Hardline Blackout Battlefield Hardline Getaway และ Battlefield Hardline Betrayal Battlefield วัน เมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลง ประจวบเหมาะกับช่วงนั้นที่คู่แข่งอย่าง Call of Duty ได้ปล่อย Call of Duty Infinite Warfare ออกมาสร้างเสียงด่ากราดกันอย่างดุเดือด ไม่รับฟังผู้เล่นเพราะเอื่อมระอากับธีมสงครามอนาคตแล้ว ทีมงาน DICE จึงตัดสินใจนำเกม Battlefield วัน ออกมาโชว์ต่อฝูงชน ที่เป็นการย้อนกลับไปเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันเลยทีเดียว สร้างเสียงฮือฮาให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก และที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของ Battlefield วัน ไปแล้ว นั่นก็คือ trailer ตัวแรกที่มาพร้อมกับเพลง Seven Nation Armies ของวง The White Stripes ที่เป็นเวอร์ชันรีมิกซ์ของ The Glitch Mob เรียกเสียงเฮจากผู้ชมตอนนั้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะระบบ Single Player ที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่โหดร้ายรุนแรงแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนผ่าน Engine Frostbite ทรี ที่นำเสนอออกมาได้อย่างลงตัว และ Multiplayer ที่เน้นการต่อสู้ด้วยปืนเป็นหลัก เพราะถ้าย้อนกลับไปในภาคก่อนๆก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือมากมายทำให้ไม่จำเป็นต้องวิ่งปะทะกันตลอด แต่ภาคนี้จะเน้นการวิ่งปะทะกันแบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจริงๆเลย ทั้งดิบ เถื่อน ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้และผู้อ่อนแอ โดยคลาสก็จะมีให้ สี่ คลาส Assault Medic Support และ Scout และมี Elite Class หรือคลาสพิเศษที่สามารถเก็บได้ตามแผนที่ได้ด้วย โดยมี ดี แอล ซี ออกมาภายหลัง สี่ ตัวด้วยกัน คือ Battlefield วัน They Shall Not Pass Battlefield วัน In the Name of the Tsar Battlefield วัน Turning Tides และ Battlefield วัน Apocalypse ซึ่ง ดี แอล ซี ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็จะเป็นการเพิ่มแผนที่อาวุธ รวมถึงหน่วยกองทัพของทหารในประเทศต่างๆ ที่ปรากฏในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกด้วย Battlefield ไฟว์ อีก สอง ปีต่อมาในปี สองพันสิบแปด ทีมงาน DICE ก็ทำอีกภาคหนึ่งขึ้นมาในชื่อว่า Battlefield ไฟว์ ที่เปลี่ยนธีมมาเป็นสงครามโลกที่สอง เพิ่มเติมคือมีความแฟนตาซีนิดๆ ด้วยขุมกำลังของ Frostbite ทรี เหมือนเดิม ภาคนี้ DICE ก็ได้เคลมไว้ว่าจะเป็นการนำเสนอมุมมองในสงครามโลกครั้งที่สอง ในสมรภูมิที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อน หรือไม่เคยได้พูดถึง โดยมีทั้งระบบ Single Player บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในสงครามโลกครั้งที่สอง ผ่านตัวละครหลายชนชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทหารเยอรมันผู้พ่ายแพ้สงคราม และมีฉากหลังเป็นรถถังไทเกอร์ รถถังหนักที่เป็นที่หวาดกลัว และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย ต่างจากเกมส่วนมากที่เซตอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สอง จะชอบเล่าผ่านตัวละครผ่านฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นหลัก กล่าวได้ว่าเป็นการเล่าเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว และระบบ multiplayer ที่มองเผินๆจะไม่ต่างจาก Battlefield วันมากนัก แต่กระนั้นก็มีคอนเซปต์การสู้รบเพื่อเอาตัวรอด หรือ Attrition Warfare ที่ทุกอย่างไม่พร้อมให้กับคุณเหมือนกับภาคก่อนๆ กระสุนอันน้อยนิด และต้องพึ่งพาเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุด อันเป็นคุณสมบัติที่ได้รับมาจากเกมแนว War Sim เล็กน้อย มีการสร้างสิ่งกำบัง ลวดหนาม กระสอบทรายให้ได้ใช้งานกัน อืม ได้กลิ่นเหมือน Project Reality เลยว่ะ อืม Forgotten Hope และไม่ลืมที่จะปล่อยโหมด Co-op มาทีหลัง โดยใช้ชื่อว่า Combined Force และปล่อย ดี แอล ซี ออกมาฟรีทุกตัวสำหรับคนที่มีตัวเกม โดยมีดังต่อไปนี้ Battlefield ไฟว์ Overture Battlefield ไฟว์ Lightning Strikes Battlefield ไฟว์ Trial by Fire Battlefield ไฟว์ Defying the Odds Battlefield ไฟว์ War in the Pacific Battlefield ไฟว์ Into the Jungle ซึ่ง สอง ดี แอล ซี ล่าสุดอย่าง War in the Pacific และ Into the Jungle เป็นการเพิ่มแมปการต่อสู้ระหว่างญี่ปุ่นและทหารอเมริกา ที่นำสมรภูมิแปซิฟิกกลับมาด้วย ทำให้ผู้คนกลับมาสนใจเล่นภาคนี้กันอีกครั้ง แถมมีโหมด Battle Royale มาให้เล่นด้วย กระนั้นกลับเป็นภาคที่มีปัญหามากที่สุด ด้วยขั้นตอนการตอบรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนเกมที่มีต่อ Battlefield ในภาคนี้ ที่ผู้ผลิตเกมเองออกปากแรงต่อว่าคนที่ชี้จุดที่ไม่ตรงตามประวัติศาสตร์ว่าเป็นพวกที่ไม่มีการศึกษา ซ้ำยังท้าทายว่าถ้าไม่ชอบเกมนี้ก็ไม่ต้องซื้อ ผลที่ได้คือยอดขายที่เละไม่เป็นท่า เสียหายยิ่งกว่าฮิโรชิมาและนางาซากิเสียอีก แถมการปล่อยตัวเกมนั้นก็ประสบปัญหาอย่างมาก ทั้งบั๊กที่ทำให้เกมไม่สามารถเล่นได้ และสมดุลที่ไม่สมกับการเรียกว่าเป็นเกม Triple A เนื้อหาเกมที่ไม่พร้อมในทุกด้าน อย่างที่เห็นได้ชัดจาก Single Player ที่ผู้เล่นจะต้องรอหลายเดือนกว่าจะได้เล่น The Last Tiger ก็ปาเข้าไปปลายปี สองพันสิบแปด ปัญหา Loot Box ที่ความโลภบังตา อี เอ อีกครั้ง แต่ปัญหาหลักของเกมนี้และยังพบเจออยู่ก็คือเหล่าแฮกเกอร์ หรือผู้เล่นโกงเกมนั่นเอง ที่ยังมีจนถึงปัจจุบันก็ยังแก้ไขให้ไม่หมดสักที แต่ที่แย่กว่านั้น อี เอ กลับไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขปัญหานี้แม้แต่น้อย แถมปัญหาก็เริ่มลามไปถึง Battlefield ภาคก่อนๆอีกด้วย อี เอ Game และ DICE อาจจะต้องใช้มากกว่าศรัทธาในการสร้าง Battlefield ภาคล่าสุดให้โด่งดังและกู้ความหวังของแฟนๆ ที่ละทิ้งในตัวของสมรภูมิเลือดเดือดนี้ไปแล้ว และนี่คือทั้งหมดของสมรภูมิเลือดเดือด Battlefield ที่เป็นตำนานตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปี สองพันสิบแปด สำหรับในวิดีโอนี้ขอขอบพระคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งดูเลยครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ